เรื่องราวของสถานการณ์ภัยแล้งค่ะบานประตูระบายฝายน้ำล้นอ่างเก็บน้ำหนองแร้งเท่าในอำเภอพิมายได้ทรุดตัวลงเจ้าหน้าที่ต้องเร่งตรวจสอบแก้ไขก่อนจะเข้าสู่ฤดูน้ำหลาก นายนรินทร์ทรงพินิจกุลนายอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอพิมายลงพื้นที่ตรวจสอบบานประตูระบายน้ำฝายน้ำล้นภายในอ่างเก็บน้ำหนองแร้งเท่าตำบลโบดอำเภอพิมายหลังเกิดทรุดตัวพังลงมาประมาณหนึ่งร้อยเมตรเนื่องจากระดับน้ำได้ลดลงจากสถานการณ์ของภัยแล้งปัจจุบันสามารถเก็บกักน้ำอยู่ได้สองล้านลูกบาศก์เมตรมีปริมาณน้ำเหลือเพียงหนึ่งแสนลูกบาศก์เมตรเท่านั้นซึ่งเจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอพิมายลงพื้นที่สำรวจความเสียหายทั้งหมดเพื่อแจ้งกรมชลประทานและผู้เกี่ยวข้องให้เข้าซ่อมแซมเพื่อแล้วเสร็จก่อนฤดูน้ำหลากเป็นการป้องกันปริมาณน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหาย หลังจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ได้ลดการระบายน้ำลงค่ะเพราะว่า